สวัสดีครับ ผมนายอรรถกร จงสมบูรณ์โภคา กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิต คณะบริหารธุรกิจ สาขาระบบสารสนเทศคอมพิวเตอร์ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของ Cloud Computing คำว่า Cloud นั้นมีการยืมมาจากการสื่อสารแบบโทรศัพท์ในยุคปี 90 Data Circuit คือมีการใช้งานบนเครือข่ายข้อมูลอินเทอร์เน็ต ดังนั้นผู้ให้บริการเริ่มมีบริการเครือข่ายส่วนตัวเสมือน หรือที่เรียกว่า VPN ซึ่งมีราคาต่ำและมีประสิทธิภาพ คำว่า Telecom Cloud จึงถูกใช้เพื่ออธิบายเครือข่ายประเภทนี้ Cloud Computing อาศัยพื้นฐานเครื่องเสมือน Virtual Machine ซึ่งจะเพิ่มขึ้นหรือลดจำนวน เพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้ คำว่า Virtual Instance สามารถจะเกิดขึ้นตามความต้องการ Cloud Network ในปี 1990 คือเครือข่ายแบบ ATM ต่อมา General Magic เริ่มออกผลิตภัณฑ์ Cloud Computing ได้เพียงช่วงหนึ่ง และในปี 1995 ได้ร่วมกับพันธมิตรหลายราย เช่น AT&T คำว่า Cloud Computing เริ่มปรากฏอย่างแพร่หลาย แต่ส่วนมากจะมุ่งเน้นไปในลักษณะ SaaS ในปี 1999 Salesforce.com ได้ก่อตั้งขึ้น โดยพวกเขาใช้เทคโนโลยีหลายอย่างที่พัฒนาโดยบริษัท เช่น Google และ Yahoo เพื่อประยุกต์ใช้ในเชิงธุรกิจ และในปี 2000 Microsoft ขยายแนวคิด SaaS ผ่านการพัฒนา Web Service ต่อมาในปี 2001 IBM ได้เพิ่มแนวความคิดเหล่านี้กับ Automatic Computing Manifesto เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการระบบ IT ที่ซับซ้อน และ Network ระบบความปลอดภัยและองค์ประกอบอื่น ๆ ที่แตกต่างกัน สามารถ Virtualize ข้าม Enterprise กันได้ และในปี 2006 โดยที่ Amazon ส่งเวอร์ชัน test ของ Elastic Computing Cloud อย่างเป็นทางการที่งาน Business World ในปี 2007 Cloud Computing เป็นที่รู้จักมากขึ้นจากผลงานของ English Wikipedia from Mars ที่ให้บริการในแง่ของ Utility Computing ปี 2008 ได้มีแนวคิดที่ใช้ Simple Infrastructure Service เช่น Storage และการคำนึงในเรื่องของทรัพยากรรวมทั้งแอปพลิเคชันด้วย สรุปได้ว่า Cloud Computing เริ่มมีการพัฒนาตั้งแต่ปี 1960 เป็นต้นมา สวัสดีครับ